แล้วแบรนด์เนี้ยไปแล้วด้วยไงเจ็ดลิน
อร่อยไหมแม่
อร่อยเนาะ
เราไปเริ่มบนแล้วกันนะ
คุณ
จัดไปครับ
หนักมาก
กินช่วยเราฟาร์มหน่อยได้ไหม
ฉันว่ามันจะต้อง
ได้เลย
ว้ายสีเหมือนกันเลย
ไม่อยากพูดอย่างนี้เลยแต่ว่า
ยึดพุ่มแรกแน่
ไม่เป็น
จัดไปพี่งั้นเรายึดก่อนมัน
เล่นยังไงนะ
งั้นเราต้องยึดก่อนมันพี่
อะไรนะแม่
ใช่ ใช่
ๆอ๋อป่าฟาร์มบนเนาะ
เตอร์โฮ
โอเค
นี่พี่อัพเอานี่
ไปเลยเหรอ <chuckles> สรุปป่ามันมาด้วย
นี่ รอมันมา เออหา
แต่อร่อยนะ
<laughs>
หนึ่งศพ มาไฟเล่นเลียดด้วย เปล่าวะ
พี่ไว้ใจแบงค์มากเลยนะพี่จะออกอันนี้ให้ก่อนเลยพี่ไว้ใจสุด
จัดไปพี่
แล้วหลังโฮมโปรเขาลดราคาบ่อยมากเลย
จัดไปพี่ สรุปพี่อัพพูดอย่างเงี้ยตอนหลังพี่อัพบอกรูเดน
ๆ <laughs> ออกรูเดน
หมด หมด
<laughs> บอกเดี๋ยวกูแบกเอง
แหละมันหมดแม่
มา
2,000 years later.
โอเคขอบคุณมาก
ไปแล้ว
5 4 3 2 1สวยพี่
สวย
นี่ฉันเจอใครอย่างนั้น
ลองมาไฟมา
โอเคครบแล้ว
คาซันเต้
อุ๊ย เคนซันตาคลอสหรอ
<laughs>
คริสต์มาสแล้วสินะเนี่ย
อีส
มาไฟไปไหนอะ
อีสตา
<laughs> เสียงตัดพี่จริง
โอ้ยกระตุกอะ
แห้งมาก
อยู่ๆก็เริ่มกระตุก
อาจจะเป็นเพราะกระชายหรือเปล่า
โอ้
อาจจะใช่
โอ้ย
อาจจะเป็นกระเจียวเฮ้ยไม่ใช่
ก็ว่าทำไมวันนี้อาบน้ำนานนะ
อืม
ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว คนละเรื่อง ป่ะเดี๋ยวรอคลิปมันดัน
แย่แล้ว
ขนาด
กลับมา
เรา
ทำไมอ่ะ
โชกุนยังปวริศวาซาบิ
โดนเวทเลสอ่ะ
ได้เวลาฟิกป่ามาพี่
ปั๊ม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 
ครับได้เวลาฟิกคลิปอะ
ไดอาน่าไปโผล่หน้าที่ไหนวะ
เราชื่ออะไร
มึงแฟดเลยเหรอไดอาน่า
อยากครับ
หิวมาก
ฉันอยากชื่อเกาหลีเกาหลี
หิวไม่ไหว
กิมจิอาริกาโตะ แล้วก็อาริกาโตะไม่ใช่เกาหลีด้วย เป็นลูกครึ่ง
อะไรเนี่ย
สวยต้น สวยครับ
ยิงแบงค์ยิงแบงค์ยิงยิงมีพิกซี่
ต่อต่อต่อ
เดี๋ยวพี่
อยู่มีพิกซี่อยู่
อุ้ยนี่พิกซี่เหรอ
ว้าว
ก็กวนใจ
สวย
<laughs>
ติดคนอยู่ด้วยกัน
มากแบงค์
ได้เลย
จะดีไหม
ช่วยด้วย
มาตกหลุม
มันเยอะมากพี่
ไม่ได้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 
มาแล้ว
เดี๋ยวรอแล้วรอแล้วรอแล้ว
หิวอะไรเฮ้ย
มันเยอะมากนะ
จะทำเพื่อฉันนะเว้ย
อืมเดินโคตรช้าเลยตอนพูด
แกมีรองเท้าแค่อันเดียวทำไมล่ะ อย่ามาทำเป็น เดินเร็วกว่านะเว้ย
แล้วเธอเดินเท่าไหร่ล่ะเขาเดินเร็วแล้ว
ถ้าแกไม่ใช่โซนิกอ่ะ
เป็นเฟอร์รี่
เฮ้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 ทำไมถึงมาตรงนี้ล่ะ
<laughs> ตัวแกเป็นม้าเฉยเลย
เพลงเอ้า
เรา
ไม่ใช
ไม่ได้พูด
่ เออ มันควรเป็นเพลงไอ้นี่ด้วยซ้ำเฮ้เฮ้ เฮ้
Hey hey you อ่ะคนละเพลงเหรอ
เออ <laughs> เพลงนั่นแหละ พี่
I don't like a girlfriend โอ้ย
ว้ายเพลงเก่ามากคุณน้อง
วาย
<laughs>
แรงมากอ่ะน่ากลัวมากอย่า
รู้เลยนะว่ายุคไหน เอวิลลาวีเลยนะ
โอ้ย
แบบนั้นเลย
คือแม่เปิดให้ฟัง
อ๋อแม่เคยฟังแม่เปิดให้ฟัง
ใช่แม่เปิดให้ฟัง
<chuckles> เข้าใจได้เข้าใจได้เข้าใจได้
ใช่ใช่แบบเวลาขึ้นรถเนี่ยแม่ก็จะเปิดเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> พ่อแม่ก็เปิดบีจีค่ะ <chuckles> เก่าเลยค่ะ ตักเลย
ไอ้แครี่ไม่อยู่อะพี่เอาได้นะ แต่มันวิ่งเร็วจังเว้ย
เฮ้ยมันเอาอะไรมาเนี่ย
วาย CX ครับเขาก็เล่น L นี่น่ะ
รองเท้ายังไม่ได้ออกเลย
มันเมื่อกี้มัน
แพสซีฟมาเหรอ
เขา
คิวพี่
L
คิวหนึ่งขโมยความเร็วคีป เดี๋ยวรอคลิปดัน
แปะจัง
ต้องการที่จะ
เคซันตาคลอสมันดูมั่นหน้ามั่นใจมากเลย
อุ้ ยกูยังไม่หมดตีนะ
โอ้มันเวลหกแล้วไอ้เคซันตาคลอส
ฮะมึงบอกชื่อว่ามันชื่ออะไรนะ
เทสตาคอร์ด
เต้ยังไม่ได้กลับบ้าน
เคซันตาคลอส
ซานตาคลอส
แต่หนูไม่มีมานามาใจมาจอยอ่ะ
เอซานตาคลอส
ใช่เคซันตาคลอส
ไปไหนแล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวรีบดันเดี๋ยวไปช่วยตัวเรามังกร
คนลุมแล้วไอ้เหี้ยตายแล้ว
ป่าอยู่กลางครับ
ที่ไดอาน่าเวลี่เลว ดูโยเน
โง่ไอ้ควาย
ตัวระวัง
เฮ้ยไปรับผ่าได้ปะ แป๊บแป๊บแป๊บป่ามาป่ามาป่ามาถอยมาถอยมาถอยมา
มาแล้วครับ ไอโยเนะมานะระวังนะ
ระวังโยเนะนะ
ระวังโยเนะนะ
โยเนะเลือดมันน้อยอยู่นะ
สวยมากค่ะ
สวย
สตันแบบ
สวย สวย
แฟดแม่งเลย
สวยครับ เอาป้อมล่างดีกว่าพี่อ้ำ
ว้ายสองคน
เฮ้ยไม่มีอันติแล้วว่ะ
แต่เขาไม่ไปนะ
มึงแอบไปไหน ว้ายสวยหน้า จินหนูกำลังช่วยพี่อย่างสุความสามารถแล้วพี่
อีกนิดเดียว
ตายแน่ตายหรือเปล่าวะอีกไนท์ไม่ช่วยอะไรมึงเลย
ไม่ตาย
มีอันติไหมไม่มี
ไม่มีเลยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รักไม่ช่วยอะไรเลยว้ายเกือบโดนตีแอร์
แต่เป็น
ทำไมอันนี้คืออันติมาโยเนสเหรอ
แอดอัปเดตใช่ปะ
อันติไปแล้วอันติไปแล้ว
โอเค
เฮ้ยเมียแบงค์มีคนเทลงหลัง
ครับ
โยเนะ
พี่กำลังไปหาพี่กำลังไปหาพี่กำลังไปหา
สวยพี่
แบงค์ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงได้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  ยิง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 
สวยครับ สวยพี่สวยมากฮ่าฮ่ามาไฟมาแล้วชิบหายแล้วพี่
เลิศมาก มันจะมองมันจะมองมันจะมอง
ชิบ
เดี๋ยวนี้ค่ะ
หายแล้ว
ว้ายช้างกระดาษขาหมูจะบ้า
เปลี่ยนละ
ไม่เขียนที่สุดเลย
แบงค์ยิงยิงแบงค์ยิงยิงแบงค์ยิงยิงแบงค์ยิง
ได้พี่ สวยไอตัว
โอ้ย
โทษนะ พี่ต้นผิดอะไร
เฮ้ยเอามังกรได้เลยปะ
ได้มาครับ
สองเนี่ย
ระวังมาไฟอันเตียพี่
ไอเลียมาแล้วอย่าไปกลัว
สวยครับ เอาป้อมกลางต่อได้ปะ
แอชแอช
เอา S S S ไป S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  ลี่ฉันมาแล้ว
โห
สวย
ไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
ไอ้กูไม่ได้คิวเลยเหรอ
อากาเต้น่าจะกำลังไปกลางอ่ะ
<laughs>
อากาเต้อยู่ในป่าจ้า
เออป่าเข้าขวา
มีคนมา
ด้านหน้าแดง
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอเคเอาป่าเดี๋ยวเฮ้ยไม่ใช่เอาป่าพูดผิดเอาป้อม
นั่นแครี่เหรอนั่น แบงค์ยิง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 
ครับ ได้พี่ แต่ไปพี่
ยิงยิง สวยแบงค์สวยสวย
ดันดันดันป้อม
ไปพี่
จ้า ถูกนะ
อุ้ยตานี้เราจะชนะแล้วทุกคน เราจะชนะเอาตะคารเอาตะคาร เอาตะคารเกิดไหนอ๋อเกิดล่างโอเคไป let's go
อีก5 วิ
let's go เอาคนดีกว่ามันไส้ปะ
มัน
จะดักพุ่มนี้เหรอ
<laughs> แค่พูดเท่านั้น ยังไม่พูดเลย
เนี่ยแหละพูดอยู่ด้วยซ้ำ คือแกเกิดก็เพราะพี่อ้ำแบกด้วยซ้ำอ่ะ
ก็จริงอ่ะ
ดู
พี่อ้ำเออ <laughs> พี่อั้มซับโคตรดีอ่ะ ก็แบบโคตรดีอ่ะ
เมนซับเนาะ
เริ่มไม่ค่อยจริงใจแล้ว
เออ คือเคยจริงใจกับคนอื่นบ้างปะ
<laughs> ว่าแปลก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 ๆละแบงค์
เอมพัตตี้ก็ไม่มีจริงความจริงใจก็ไม่มี
อันนี้พูดจริง โอ้โห เอมปาร์ตี้ถ้าเขามีเขาก็ปาร์ตี้ทุกวันแล้วแฟน